ครับผมสวัสดีครับอภิวัฒน์ ส.สมนึกครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
132 ครับ
เมื่อกี้มาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ก็ผ่านครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับพี่
ผมว่าใส่5 โลได้
เราซ้อมอยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
ครับเราซ้อมอยู่ส.สมนึกที่เดิมนะเป้าซ้อมตอนนี้มีใครอยู่บ้างครับ
ก็มีน้องเยอะแล้วครับ
ครับก็
น้องใหม่ๆมาเยอะเลยมาช่วยปั๊มเยอะเลยครับ
ใหม่ๆ นะเราเก็บตัวมารวมๆกี่วันเป็นเดือนเลยไหม
เดือน2 เดือนได้
เพราะว่าเราก็หายไปตั้งแต่มีนาเลย
ครับ
ล่าสุดเจอไว้กับใครนะ ใครนะเดือน
เดือนครับผม
นะวันนั้นเป็นไงเสมอ
เสมอ
วันนั้นก็เลย ได้ซ้อมต่อเลยไหมหรือว่าพักร่างกายอยู่
ก็ ซ้อมต่อเลยครับ
ซ้อมต่อเลยแต่ยังไงทำไมรายการมัน
ก็ซ้อมก็ปั้มให้น้องเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับผมก็ซ้อมมาเรื่อย
แล้วทำไม เพิ่งหายไป2 เดือนเลยยังไงมันเป็นยังไง
ๆก็ตกล็อกก็
ตก
มาก็ ตอนแรกว่าจะได้ต่อยวันก็ตกล็อกก็มาได้ต่อยนี่ก่อน
ก็รายการก็ขยับมาเอาวันนี้มาเจอกับเพชรวันชัยเคยเจอเขาไหม
ขยับมา ครับผม ยังครับยังไม่เคยครับ
แล้วเราได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูบ้างครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็น้องเขาก็ดีเหมือนกันครับ
ฝีมือเหมือนกันเนาะวันนี้มาเก็บบางแผนไงดีเดินบู๊เลยหรือว่าเล่นฝีมือดียังไงเหมือนเดิมคือ
เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมเดินเหมือนเดิมครับ
เดินเหมือนเดิมเล่นเราไม่ต้องคิดเยอะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อะไรนะครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
31ย่าง32
คนจังหวัด
คนหนองคายครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วครับ
ปล่อยก็65 โล
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเดินบูดุดันครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
เราสูง100
165ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็100 กว่าไฟต์ได้
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
ครับผมก็ช่วยเชียร์ด้วยครับผมวันนี้ก็เต็มที่ครับผม
ครับผมขอบคุณครับครับ
ใช่ครับเพชรมั่นใจบอสองไปครับ
วันนี้ชกพิกัด
132ครับ
เมื่อกี้มาสอบครั้งแรกเกินไป
ปอนด์
เราก็ไปวิ่งมา2 ชุด
ครับ
ก็ไม่เหนื่อยเลยนะแป๊บเดียวเอง
ครับ
เราคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
มัน3 โล 4 โล
เราซ้อมอยู่ที่
เป็นแล้วครับ
ตอนนี้พวกผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างครับ
มีลุงกิจมาครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
เป็นเดือนได้
ก็เราก็ชกต่อเนื่องเลย
ครับ
หลังจากที่แพ้ใครมานะล่าสุด
ซุปเปอร์เล็ก
แพ้ซุปเปอร์เล็กนะก่อนหน้านั้นแพ้ใครมาอีก
เพชรรุ่งเรืองครับ
แพ้มา2 ไฟต์
ครับ
วันนี้มาชกที่นี่เคยมาชกที่นี่ยัง
ยังครับ
ชกกลางวันด้วย
ครับ
หนักใจไหมเนี่ยตอนนี้ชกกลางวัน
ไม่ครับ
เพราะว่าไม่ได้บีบเยอะนะ
ครับ
วันนี้เจอกับ
อภิวัฒน์
เคยเจอพี่เขาไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มพี่เขามายังไงเป็นไงพี่เขามีอะไรบ้าง
ดูครับ บวกเดิน
วันนี้วางเกมวางแผนไงดีเจอมวยเดินหาแบบนี้
ก็ ดักบวกครับ
คิดว่าทรงนี้ไม่เหนื่อย เพราะยังไงเขาก็ต้องเดินหาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
นะครับผมเอาวันนี้แจ้งเกิด
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
แล้วกลางวันเราชกล่าสุดเมื่อไหร่นี่ นานยัง
นานครับ
นานแล้วนะแต่ก็เคยชกใช่ไหม
ครับ
โอเคอายุอะไรแล้วครับ
22ครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
64 65
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ขวา
สูง100
73ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
100 กว่า
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
เป็นอะไรกำลังใจผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ